พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เราจะมาเรียนออนไลน์กันนะครับ แล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มเรียนเรามาอ่านดุอากันก่อน พร้อมนะครับอ่า ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين มาชาอัลลอฮ์ครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้บทเรียนของเราเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับ เราก็อยู่ในซูเราะห์อัลฟาลักก่อนนะครับ แต่ว่า เดี๋ยว วันพฤหัสหน้านะครับ อาทิตย์สัปดาห์หน้านะครับ เราก็จะมีกิจกรรมทดสอบท่องจำอัลกุรอานนะครับ ซึ่งก็ได้ประกาศไปแล้วนะครับ ทุกคนก็เตรียมตัวกันให้ดีที่สุดเลยนะครับ สำหรับของเราชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับ ก็มีสุเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับ แล้วก็กุล สุเราะห์อันนัสกุลกุลอาอูซุบิร็อบบินนัสแล้วก็สุเราะห์อัลฟาลัก นะครับกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟาลักนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลองมาทวนกันก่อนเนาะนะครับ นักเรียนจะได้ มีเวลาไปซ้อมเนาะ นะครับอินชาอัลลอฮ์อ่ะเดี๋ยวเราทวนตั้งแต่สุเราะห์อัลฟาติฮะห์ อ่าสุเราะห์ฟาติฮะห์ก็คือที่ที่ที่เราอ่านเริ่มไปตะกี้แหละนะครับนะอ่าคุณครูคุณครูเอาเป็นตรงนั้นเลยนะที่เราเริ่มอ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์กันเพราะว่าตอนทดสอบท่องจำเนี่ยความความความหมายไม่ต้องนะครับเอาแค่สุเราะห์อย่างเดียวนะอินชาอัลลอฮ์ นะครับอ่ะต่อไปเรามาดูอันนัสเลยนะอันนัสนะครับสุเราะห์อันนัสพร้อมความหมายนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. จงกล่าวเถิดมูฮัมมัดฉันขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติ พระราชาแห่งมนุษยชาติพระเป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติ ให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้กระซิบกระซาบที่หลอกล่อซึ่งมันคอยกระซิบกระซาบในหัวอกของมนุษย์จากหมู่ยินและมนุษย์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ อ่านะครับก็เป็นซูเราะห์อันนัสพร้อมความหมายนะครับอ่าต่อมาก็เป็นซูเราะห์อัลฟาลักนะครับซูเราะห์อัลฟาลักที่เราอ่ากำลังจะอ่านจบกันนะครับในวันนี้เลยนะครับอ่าอินชาอัลลอฮ์ อ่ะเดี๋ยวมาอ่านซูเราะห์อัลฟาลักพร้อมกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
จงกล่าวเถิดมูฮัมมัดฉันขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งรุ่งอรุณ ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่พระองค์ได้ทรงบังเกิดขึ้นมา และให้พ้นจากความชั่วร้ายแห่งความมืดเมื่อมันแผ่มาปกคลุม และให้พ้นจากความชั่วร้ายของบรรดาผู้เสกเป่าในปมเชือกและให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้อิจฉาเมื่อเขาอิจฉา อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่ก็คือซูเราะห์อัลฟาละกอนะครับ ทบทวนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเต็มๆเลยนะครับในหนังสือนะกับซูเราะห์อัลฟาละกออีกนิดนึงนะครับ เราเนี่ย ย้ายกันจนจบแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมาทบทวนความคล่องแคล่วกันหน่อยนะครับ อ่านะครับมาดูในหนังสือกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับในซูเราะห์อัลฟาละกอครับ อ่าเดี๋ยวนักเรียนอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับทั้งซูเราะห์และความหมายแล้วก็ดูตัวตามไปด้วยนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลัก มินชัรริมาคอลัก วะมินชัรริฆาซิกินอิซาวะกับ วะมินชัรรินนัฟฟาซาติฟิลอุกัด วะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัด มาชาอัลลอฮ์อ่ะความหมายนะครับ จงกล่าวเถิดมูฮัมมัดฉันขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งรุ่งอรุณ ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่พระองค์ได้ทรงบังเกิดขึ้นมา และให้พ้นจากความชั่วร้ายแห่งความมืดเมื่อมันแผ่มาปกคลุมและให้พ้นจากความชั่วร้ายของบรรดาผู้เสกเป่าในปมเชือก และให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้อิจฉาเมื่อเขาอิจฉา อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ เป็นทั้งซูเราะห์เลยนะครับพร้อมความหมายนะ เดี๋ยวนักเรียนต้องซ้อมเยอะๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นซูเราะห์ ใหม่นะที่จะลงในการทดสอบด้วยนะครับ อ่าขออีกรอบหนึ่งนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลัก มินชัรริมาคอลัก วะมินชัรริฆาซิกินอิซาวะกับ วะมินชัรรินนัฟฟาซาติฟิลอุกัด วะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัด จงกล่าวเถิดมูฮัมมัด ฉันขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งรุ่งอรุณ ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่พระองค์ได้ทรงบังเกิดขึ้นมา และให้พ้นจากความชั่วร้ายแห่งความมืดเมื่อมันแผ่มาปกคลุม และให้พ้นจากความชั่วร้ายของบรรดาผู้เสกเป่าในปมเชือก และให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้อิจฉาเมื่อเขาอิจฉา อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับทั้งห้าอายะห์ของซูเราะห์อัลฟาลักนะครับ เราก็ทบทวนกันนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยว รอบนี้ เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านเสียงเบา ฟังให้ดีนะ ฟังกติกานะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านเสียงเบาแล้วนักเรียนอ่านเสียงดัง โอเคนะคุณครูจะอ่านเบาๆ กระซิบกระซิบเลยนักเรียนออกเสียงดังๆเลยนะพร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลัก มินชัรริมาคอลัก วะมินชัรริฆาซิกินอิซาวะกับ วะมินชัรรินนัฟฟาซาติฟิลอุกัด วะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัด จงกล่าวเถิดมูฮัมมัดฉันขอความคุ้มครอง ต่อพระเจ้าแห่งรุ่งอรุณ ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่พระองค์ได้ทรงบังเกิดขึ้นมา และให้พ้นจากความชั่วร้ายแห่งความมืดเมื่อมันแผ่มาปกคลุม และให้พ้นจากความชั่วร้ายของบรรดาผู้เสกเป่าในปมเชือก และให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้อิจฉา เมื่อเขาอิจฉา อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยครับ อ่าโอ้นักเรียนอ่านดังกันหรือเปล่านะครับ อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูอักษรกันต่อนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้คัดด้วยนะครับเก่งมากเลยอย่าลืมซ้อมอัลฟาลักเยอะๆนะครับ บิสมิลลาห์นะครับอ่านักเรียนครับเราก็อยู่ที่ตัวดอดบนหนึ่งจุดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนอักษรตั้งแต่ตัวแรกกันเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูหยิบออกมานักเรียนตอบคุณครูเลยนะครับว่าตัวอะไร อาลิฟไม่มีจุดเก่งมากเอาให้ไวกว่าคุณครูนะ ปุ๊บบาล่างหนึ่งจุด ตาบนสองจุด ซาบนสามจุด จีมล่างหนึ่งจุด ฮาไม่มีจุด คอบนหนึ่งจุด ดานไม่มีจุด สานบนหนึ่งจุด รอไม่มีจุด ไซบนหนึ่งจุด ซีนไม่มีจุด เชนบนสามจุด ซอดไม่มีจุด ดอดบนหนึ่งจุดมาชาอัลลอฮ์นะครับอูแป๊บเดียวเรามาถึงตัวดอดกันแล้วนะครับ มาชาอัลลอฮ์อ่ะมาดูสองพี่น้องนี้ที่เขาคล้ายๆกันนะครับ อ่านั่นก็คือตัวซอดนะครับตัวซอด อ่าตัวซอดกับตัวดอดนะครับซอดกับดอดนะครับมีความแตกต่างกันก็ตรงจุดเองนะครับแต่ตัวเขาเหมือนกันเลยนะครับอ่ะออกเสียงใหม่นะครับ ซอดไม่มีจุด ซอดไม่มีจุด ดอดบนหนึ่งจุด ดอดบนหนึ่งจุดดอดบนหนึ่งจุด ดอดบนหนึ่งจุด โอเคอีกทีนึงนะครับซอดไม่มีจุด ไม่มีจุด ดอดบนหนึ่งจุดดอดบนหนึ่งจุด อ่านะครับ เรามาดูตัว นี้กันนะครับในวิธีการเขียนนะครับ ว่าตัวดอดนะครับเมื่อ เขาเราจะเขียนเขาเนี่ยนะครับเราจะเริ่มตรงไหนก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวดูคุณครูนิดนึงนะครับ อ่านะครับนักเรียนตัวดอดนะครับดอดดูฮานะครับดอดบนหนึ่งจุดนะครับเวลาที่เราเขียนตัวดอดนะครับเราก็เริ่มจากเดือนด้านนี้เลยนะครับเห็นเดือนเล็กๆไหมลูกนะอ่าเราก็เฉียงเนี่ยเฉียงขึ้นไปเลยนะครับจากล่างขึ้นบนนะเฉียงขึ้นขึ้นภูเขาเลยนะครับซ้ายไปขวานะเฉียงขึ้นปื๊ดแล้วก็โค้งลงมาครับลงมาปื๊ดฟึบพอมาถึงตรงนี้เราก็หยุดนะครับหยุดด้านบนนี้นะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ย้อนลงมาปื๊ดโค้งหงายมาเลยอ่าแล้วก็มีหนึ่งจุดข้างบนนะครับอ่าลองใหม่นะครับปื๊ดตัวดอดปุ๊บหยุดแล้วก็โค้งลงมาหนึ่งจุดข้างบนอัลฮัมดุลิลละห์นะครับแล้วนักเรียนก็เขียนดอทตัวเล็กด้านนี้ด้วยนะครับเขียนลูกๆเขาด้วยโค้งมาปึ๊บอ่าใช้ดินสอหรือว่าสีก็ได้นะครับเขียนแล้วก็ระบายดูฮาด้วยนะครับละหมาดยามสายนะอ่ามีอูฐออกมาเดินเล่นแล้วเนี่ยตะวันขึ้นแล้วนะครับอ่าอินชาอัลลอฮ์นะครับลองไปฝึกเขียนกันมานะครับอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็จบไปแล้วนะครับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับเราก็ทวนทั้งสามซูเราะห์เลยนะครับซึ่งทั้งสามซูเราะห์นี้เนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีกิจกรรมทดสอบท่องจำอัลกุรอานสำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งเป็นวันพฤหัสนะครับโอ้เดี๋ยวนักเรียนซ้อมมาให้ดีเลยนะครับแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณหยางคุณทวด <laughs> มาช่วยกันเชียร์นะนักเรียนนะให้กำลังใจนักเรียนในการอะทดสอบท่องจำอัลกุรอานนะครับแล้วก็กิจกรรมก็จะเริ่ม เก้าโมงครึ่งนะครับวันพฤหัสหน้าสำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับก็เตรียมตัวคุณครูก็เลยทวนทั้งสามซูเราะห์นี้นะครับนักเรียนไปทวนกับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าเปิดคลิปวิดีโอหลายๆรอบนะครับทวนแล้วก็อ่านไปพร้อมคุณครูตามคุณครูก็ได้นะครับก็มีซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ความหมายไม่ต้องนะครับแล้วก็ซูเราะห์อันนัสอันนี้ความหมายด้วยแล้วก็ซูเราะห์อัลฟาลักความหมายด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครูก็จะถามนักเรียนปุ๊บนักเรียนก็ตอบเลยคุณครูก็บอกอ่านักเรียนไหนอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ให้ฟังหน่อยสิครับ นักเรียนก็อ่านเลยอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอ่า ไม่ยากนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะมีอักษรตัวดอทด้วยนะครับเราก็ไปคัดมานะครับแล้วก็ เก็บเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเดี๋ยวครูก็มาตรวจให้นักเรียนอีกทีหนึ่งนะครับอ่าวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอัลลอฮุมมะรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามัวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบะลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุคอยรันขออัลเลาะห์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์